ค่ะ ต่อไปเป็น อี พี สาม นะคะ บทที่ สิบสาม พระคาถาชินบัญชรค่ะ ชยาสนากตา พุทธาเทตวามรังสวาหนัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อัทวีสตินยกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจทักขิเน โกณทัญโยปิติภาคัสมิง โมคคัลลาโนจวามเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุอนันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตเก เกสโตปิติภาคัสมิง สุริโยวปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวะทะเนนิจจัง ปฏิฏฐาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นราเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติมหาเถรา ชิตะวันโตชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตสุตตกัง ทะชักขังปัญชโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมระปะ ริตัญจะ อาตานาติยะสุตตกัง อากาเสชะทนังอาสี เสสาปการะสันทิตา ชินานา นาวระสังยุตตา สัตตปาการะ รังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พหิรัชชันตุมัทวา เอเสสาวินะยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วะสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหะรันตังมหีตะเล สทาปะเรนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิจเจวะมันโตสุคุตโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุ ปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภา วะปาลิโตจรามิ ชินะปัญชเรติ บทสวดบทที่สิบสี่นะคะ เป็นบทสวดพาหุงมหากาค่ะ พาหุงสหันสมัมพินิมิตสาพุทธันตัง คีเมขลังอุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินา จิตวะมุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมภิยุจจติตะสัพพารติง โครัมปนาระวะกะมะขะมะทัตทยักขัง ขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิริงขจวรังอติมตาภูตัง ทาวกีจักกะมัสสนีวะสุธานุรันตัง เมตตัมปุเสกวิธินาชิตวะมุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุกิตตะคะขมาติอัฏฐสุธารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะทะคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตะมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขัตวานะกัตตะมุทรังอิวะคพินียา จินจายะทุตถวจนังชนากยมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกะวะทะเกตุง วาทาภิโรปิตมะนัง อติอัตถภูทัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวะมุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชเคนะ ทะมาปะยันโต อิทธุปะเทสะวิธินาชิตวะมุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภุชเคนะสุทัตตะหัตถัง ธัมมังวิสุทธิชุตินิธิภกาภิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคะอัฏฐคาถา โยวาจโนทินาทิเนสรเตมะตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัทวานิ โมกขังสุขังอธิคาเมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถ หิติยาสัพพปานินาง ปุเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โหตุเตชยมังคลัง ชะยันโตโพธิมูเล สักยานังนันทิวัฑฒโน เอวังตวังวิยโชโหหิ ชยสุชยมังคะเล อปะราชิตะบัลลังเก สีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโตปโมทติ สุนักขันตังสุมังคลัง สุปาภตังสุหุฏฐิตัง สุขโนสุมุตหุตโตจะ สุยิฏฐังพมจาริสุ ปทักขิณากายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิทีเตปทักขิณา ปทักขิณานิกัตวานะ ละภันตัตเถตทักขิเน ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ต่อไปนะคะเป็นบทสวดบทที่สิบห้าค่ะ ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมา จะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตา อัทโวปปาติกา นิ ยานิกังธัมมวรัง ปฏิจจะเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุงคลา สังโฆโหนตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุ สัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิงสัปปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิติ ปสันนาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชฉันโต กาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานัง สมิทธังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตตระชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา ต่อไปเป็นบทสวดบทที่สิบหกนะคะ เทวตาอุยโยชนะคาถา เป็นบทส่งเสวเทวดาค่ะ ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ปยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุสพเพปิปานิโน เอตาวาตาจะอัมเหหิ สัพพตังปุญญสัพพทัง สัพเพเทวา นุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะ สีสังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิราตา โหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา ต่อไปเป็นบทสวดบทที่สิบเจ็ดนะคะ บทสวดสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพังเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสธีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสธีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสธีโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธา ภลปัตตา ปัจเจกานังจะยังพลัง อรหันตานังจะเตเชนะ รักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสวัสดี จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์ เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์ เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านนะคะ